Suzuki นะครับ vitara นะครับคันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับต่อยอดจากคาริเบียนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับด้วยจาก body ที่ไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับมีทั้งรุ่น ห้าประตูแล้วก็สามประตูนะครับเดี๋ยวเราพบกับเจ้าของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับสวัสดีครับคุณพิชัยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพิชัยคันนี้นี่เป็น Suzuki vitara
ครับ
พอทราบไหมครับว่าหลังจากคาริเบียนใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะเป็นอะไรฮะ vitara
ใช่ครับ
vitara นี่เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับพิกัด
ตัวนี้พันหกร้อยซีซีครับ
มันมีสามพันสามไหม
อ่าไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
vitara นี่มีมีมีเขาเรียกอะไร มีกี่รุ่นนะมีหัวฉีดไม่ฉีดมีไหม
มีครับ
มีเหรอ
ถ้าเป็นตัว สามประตู
สามประตู
อ่าต้นปีเก่าๆเนี่ยจะเป็นเครื่องคาบู
โอ้ยังยังสามประตูยังมีคาบูอยู่แล้วถ้าผมผมไม่มีความสันทัดเรื่อง
ใช่เป็นพันหกคาบู
vitara นี่ผมจะดูได้ไงครับว่ามันเป็นคาบูหรือหัวฉีด
ก็ <coughs> ดูดูจากปีก่อนก็ได้ครับ
ครับครับอืม
ถ้าปีลึกๆเนี่ยมันจะเป็นเครื่องคาบูซะส่วนใหญ่
อืมอืมอืม
ครับ เปิดดูบกก็รู้เลยเปิดห้องเครื่องดู
พันหกแต่ว่าคาบู
ใช่
ก็น้ำมันก็จะ กินมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ของคุณพิชัยเป็นปีไหนครับ
อ่าเป็นปีสองพันสองครับ
ปีสองพันสองนี่ถือว่าเป็นปีหัวอะไรหัวฉีด
หัวฉีดแล้วครับ
หัวฉีดเรียบร้อยแล้วครับพิกัดนะครับเดินเดินดูนะครับ
ครับ
พิกัดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยซีซี
หนึ่งพันหกร้อยซีซี
มีแบ่งอีกไหมครับ หนึ่งพันหกร้อยซีซี รุ่นไหนรุ่นไหนครับ หรือว่ามีรุ่นเดียว
มีรุ่นเดียวครับที่ที่ประกอบประเทศไทยครับ
รุ่นเดียวนะครับ คนที่เขาขับคาริเบียนบางคนเขาก็นิยมเอาเครื่อง vitara ไปวาง
ใช่ครับ
นะครับก็คือพูดง่ายๆเบื่อความอืดของเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย
ใช่ครับ
เอา หนึ่งพันหกร้อย vitara ไปวางและคันนี้คุณวิชัย แต่งอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็มียกช่วงล่างสองนิ้ว
อุ้ยคาริเบียนจอดข้างๆอยู่พอดี เอส เจ สี่หนึ่งสาม ครับ
ครับก็มียกช่วงล่างสองนิ้ว
ยก ยกสองนิ้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะนี่ครับยกสองนิ้วเพื่อที่จะใส่ยางขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ
ครับ
ยางก็ยังถือว่าไม่ใหญ่มากขึ้นมากเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือไซส์กระทัดรัดสองหนึ่งห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า
ครับ
น็อตอ่าห้า เอ๊แม็กก็สวยนะแล้วก็เป็นยาง mud terrain ด้วยของ บี เอฟ เหรอครับอันนี้
ใช่ครับ
อ่ะคุณพิชัยเชิญทางนี้ครับแล้วตกแต่งอะไรไปบ้างครับกับความลงความแรงพิกัดเดิมมันเท่าไหร่ฮะกี่ซีซี
ก็พิกัดเดิมก็พันหกครับความแรงก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรก็ยังใช้เดิมๆอยู่
พอรู้ไหมประมาณเท่าไหร่แรงมงแรงม้า
อยู่ประมาณร้อย
อ๋อขึ้นร้อยละ
ครับ
ขึ้นร้อยเพราะว่าถ้าคาริเบียนจะอยู่ประมาณ
ผมว่าไม่แน่ใจเรื่องเรื่องแรงม้าผมว่าไม่ถึงร้อยดีกว่าตัวนี้ไม่น่าไม่น่าถึงร้อยละ
อ่าอ่าอ่าโอเค ครับครับครับอืมอืมนะฮะ
ไม่น่าถึงร้อย
คราวนี้ก็เป็นพันหกนะครับ vitara นะครับมีหัวชงหัวฉีดก็คือมีเครื่องเดียวนะ
มีเครื่องเดียว
มีเครื่องเดียวนะครับ
ยกเว้นตัว วี หก ที่บกเคยทำรีวิวไปคันสีขาว
อ๋อใช่ใช่ใช่เออผมว่าผม อันนั้นของน้องสาว
ครับ
นะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะ อืดอะ ทำไมเครื่อง สองพัน มันรู้สึกอืด
ครับ
แต่มันเกียร์อัตโนมัติ
ใช่ครับ
อันนี้เกียร์อะไรครับ
อัตโนมัติเหมือนกันครับ
เกียร์อัตโนมัติ ปกติคนเขาจะเล่นเครื่องเท่าไหร่ครับ พันหก
พันหกครับเพราะจะหาอะไหล่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ไม่จุกจิกแล้วก็ภายในห้องเครื่องเนี่ยก็จะโล่งเวลาเราจะซ่อมบำรุงเวลาเราไปเที่ยวอะไรในป่าเนี่ยเราจะทำได้ง่ายกว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม ของน้องสาวของบกนี้เขาเป็นเอ่อเครื่องหกสูบ
ครับ
นะครับ แล้วก็เครื่อง สองพัน ก็ราคาขายกลับตกกว่า
ตกกว่าครับ
เพราะว่าคนไม่นิยมเล่นแล้วไม่ต้องการบล็อก สองพัน
ใช่ครับ
อืมอืมแล้วถ้าพันหกนี้เราเอาไป modify รุ่นนี้มีกล่องกล่องเกิ่งควบคุมไหมไม่มี
มีครับแต่ว่า <coughs> ยังไม่มีใครยังไม่มีใครทำกล่องแต่งยังเท่าเท่าที่เห็นนะครับมีแต่ในกลุ่มก็เอาไปติดเทอร์โบกัน
อ๋อมีกล่อง ครับ อืมอืมก็คือสามารถที่จะอันนี้เครื่อง
ครับ
เอ็น เอ สามารถที่จะไปต่อยอดกับการวางเทอร์โบได้
ครับ
นะครับ อืม แล้วถ้า โอ้ มันคงก็ไป สาม เอส เลย ใช่ไหมครับ
ใช่
บางคนก็ไปพิกัดใหญ่ของคุณพิชัยนี่ซื้อมาใช้นี่คือเอาไว้ท่องเที่ยวหรือว่าสะสมด้วยคันนี้
เอาไว้ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็สะสมด้วยครับ
คุณวิชัยก็ผ่านรถสะสมมาหลายคันนะถ้าที่ผมเคยเห็นมีอะไรนะคามิโอกระบะ
โอ้
ขายไปยังครับ
ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วนะครับ เป็นคามิโอกระบะแล้วอะไรอีกนะฮะ
ครับ ก็ <coughs> แลนด์ครุยเซอร์เวฟแปดศูนย์
วี เอ็กซ์ แปดสิบก็ขายไปแล้วอีก
ครับ ขายไปแล้ว
นะครับ แล้วก็มาซื้อ วี เอ็กซ์
ครับ
วี เอ็กซ์ ร้อย
เรียบร้อย
ได้ข่าวคันเท่าไหร่นะ
ล้านห้าห้า
ล้านห้า
ครับ
วี เอ็กซ์ ร้อยมือสองกี่ปีไหนครับ
อ่า อืมเรื่องปีนี้ผมไม่มั่นใจ
อ่าไม่เป็นไรครับผม โอ้โหนี่ตัดสินใจซื้อซื้อดุมากเลยนะครับล้านห้าห้านะครับ ถือว่าชอบพิมพ์นิยมอ่ะเรามาคุยคันนี้ต่อ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับ นี่เรื่อง body นะครับ มีการเสริมเรียกว่าโป่งล้อไหมครับ
อ่าอันนี้เป็นชุดแต่ง Limited Edition นะครับ
Limited
ก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแก vitara
ครับ
เพราะว่าเขาจะลดสต็อกรถรุ่นนี้
อ๋อ ก็จะมาเป็นในเรื่องของ
ตัว Limited
ผมว่าแกน vitara กลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ในเรื่องของ
ใช่ครับ
body
ใช่ครับ
แม้นวันนี้แกน vitara จะเอาออกจากตลาดแล้ว กลายเป็นทรงเชยกว่า
ใช่
คันนี้โดยปริยายผมพูดถูกไหม
ถูกต้องครับ
<laughs> จริงๆนะ ผมดูกลายเป็นแกน vitara นี่ เฮ้ย มันมันมาเร็วไปเร็วเหลือเกิน <laughs> ไอ้คันนี้กลายเป็นดูคลาสสิกกว่าเยอะเลย เพราะมันมีความเป็นเหลี่ยมไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นนะครับ อ๋อ โป่งนี้มันเป็นตัว E D อะไรนะ
Limited Edition ครับ
limited นะครับ แล้วอันนี้ก็กันชนเหล็ก กันชนเหล็กนี่ไปหาจากสำนักไหนมาครับ
vitara ช็อปครับ
vitara ช็อปนะครับ
ครับ
vitara ช็อปเขาสร้างมาสำเร็จเลยเหรอครับ
ครับสำเร็จเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่า vitara ช็อปนี้ไม่ใช่ของ suzuki
ไม่ใช่ครับแต่
ทำกันเองเป็นของเอกชน
สำนักแต่งใช่
อืม
ก็ของชาว suzuki จะรู้กันครับว่าว่าของอะไหล่แท้
อืม ครับ
แล้วก็ของแต่งทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะซื้อที่ vitara ช็อป
อ๋อ พูดง่ายจริงๆ พวกนี้เขาก็สร้างสำเร็จไว้เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้ว
นะครับ ปัจจุบันนี้คนที่ใช้ vitara นี้มีเป็นกลุ่มมีเป็นก้อนนี้เรียกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะครับ
แล้วก็ผมเห็นก็มีบุกหนักด้วย
ใช่ครับ
นะครับ คุณพิชัยก็ ถ้าใส่วินอย่างนี้ก็ถือว่า ก็ต้องต้องต้องพอสมควรละ
ใช่
นะครับอันนี้สลิงยังใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ครับ
นะครับก็ยังใส่ ของเดิมเนี่ยอาวุธของ vitara มีอะไรมาให้ไหมครับพวก limited สลงสลิป
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเพราะฉะนั้นก็คือเป็นระบบล้ออิสระ
ใช่ครับ
ล้ออิสระคุณพิชัยก็จัดการใส่อะไรครับผม
Air Locker หน้าหลัง
Air Lock หน้าหลังเป็นของอะไรครับ
ไฮวินครับ
ของไฮวินนะครับนี่ยี่ห้อเดียวกับตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็เป็นของไฮวินไม่ใส่ธรรมดาด้วยนะใส่หน้าหลังด้วยทำไมครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปเจออุปสรรคจริง ๆหลังมันไม่พอ
ครับ
ถ้ามันอยู่ในมุมทะแยงที่แขวน
อืม
ข้างหน้ามันจำเป็นด้วย
อืม
เพราะว่าลองมาแล้วเนี่ยมันไม่พอครับ
แสดงว่าคุณวิชัยใส่ลูกหลังก่อน
ใส่พร้อมเลยครับ
ใส่พร้อมกันเลย
ทีเดียวหน้าหลังเลย
โอ้โหครับครับ เพราะเรารู้แล้วว่าถ้าเราเรามันแขวนหนักๆยิ่งถ้าแขวนแล้วก็อยู่ในมุมขึ้นด้วย
ครับ
ขึ้นเขาด้วย
ใช่
มันกดหนักก็ ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
นะฮะก็เลยมีการใส่เพิ่มแพงไหมครับตอนนั้นที่ใส่เข้าไปเดินชมรอบรถหน่อยครับ
ครับ ก็ ชุดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นก็คือรวมตอนนี้หน้าหลังเลยนะครับเป็น
ใช่
air lock ก็ยิงด้วยลม
ใช่ครับ
นะครับยิงด้วยลมเคยรั่วบ้างไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่รั่วเหรอ
ครับ ก็ใส่เสร็จแล้วมาบกคนแรกครับ
ฮะ
เพิ่งใส่เสร็จ
เพิ่งใส่
เพิ่งใส่เสร็จแล้วก็มา
อ้าว
มา test เลย
ยังไม่ได้ยิงเลย
ใช่
อ้าวสรุปเหมืองปีล็อกไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงก็มาได้
ไม่ต้องยิงครับ ครับ
นะครับผมก็นึกว่าแหมมันต้องยิงแล้วทำไมน้ำหนักพิกัดมันเท่าไหร่นะครับ
ที่ผมเคยชั่งอยู่เนี่ย อยู่ประมาณ ไม่เกิน พันสี่ร้อย กิโลครับ
ไม่เกินพันสี่ร้อยถ้าเป็นรุ่นสามประตูเบากว่านี้ไหมฮะ
โอเบากว่านี้ครับอยู่ประมาณ
เบากว่านี้ นะครับ
ประมาณ พันสองร้อย
ด้วยน้ำหนักที่ไม่เยอะมันก็ทำให้ พลิ้วขึ้น
ใช่
คุมรถได้ง่ายขึ้นด้วยไปในตัวนะครับ เป็น Air Lock นะครับแล้วล้อแม็กนี่หาจากที่ไหนครับ สัดส่วนกำลังสวยงามเลยนะครับอันนี้แม็ก ทรงกระทัดรัดมากนะครับแม็กสิบห้าด้วยนะครับแล้วก็ยางไซส์ไม่ใหญ่ ยางนี้ถ้าเทียบกับ สามสิบได้ไหม
เล็กกว่าครับ
เล็กกว่าสามสิบ
เล็กกว่าสามสิบ เพราะว่าเน้นคันนี้จะเน้นวิ่งถนนดำด้วยครับ
ครับ
จะได้ทำความเร็วได้สูงนิดนึง
จะเรียกว่าไซส์นี้ไม่แบกโหลดเครื่องด้วย
ใช่
นะฮะ
ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ไหวครับ
ถ้าใหญ่กว่านี้ฉุดเครื่อง
ครับ
จาก อาจจะได้ความสูง
แต่จะได้ความสูง
นะครับแต่จริงๆถ้าเราหยอดด้วย Air Lock
ก็ไปได้สบายๆครับ
ก็ย่องได้ ถูกไหมครับไม่ต้องถอย take ถอย take แล้วในกลุ่มส่วนใหญ่เขาจะเล่น
ใช่
Air Air Lock กันหรือยัง
ก็เริ่มเริ่ม
เห็นก็ไปบุกหนักกันเยอะนะ
เริ่มเล่นกันแล้วครับ เริ่มเล่นกันเยอะแล้วแหละครับ
เริ่มเล่นกัน ครับครับคุณวิชัยไหนลองบอกว่าพวกอาวุธพวกนี้มันจะดียังไงฮะ รถไม่ช้ำ
รถไม่ช้ำ แล้วก็ตอนเราก็จะเลือกเป็นเกียร์ออโต้ซะส่วนใหญ่
ครับ อืมอืม
เพราะว่าเวลาเราขึ้นเขานะครับ มันจะขึ้นได้สบายๆ แล้วถ้าเกิดเรามีปัญหา เอ่อ ตอนเราจำเป็นต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเกียร์
เอ่อเปลี่ยนเกียร์นะครับคาเนินอย่างเงี้ยครับไอตัวนี้เราจะไม่มีการไหลถอยหลัง
คาเนินเบรกลึก ไม่ต้องกระตุกดับแล้วตอนนั้นคามิโอเป็นเกียร์อะไรฮะเกียร์
เกียร์ออโต้เหมือนกัน
เกียร์ออโต้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็เกียร์ออโต้ วี เอ็กซ์ ก็
ออโต้เหมือนกัน
ออโต้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยครับผมคุณวิชัยอ่าคุณพิชัยไปข้างนู้นดีกว่า นี่นะครับคันนี้ก็ body ห้าประตูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะสวยนะครับแต่แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบสามประตูนะครับ vitara นี้พูดง่ายๆถ้าซื้อตอนนี้นะครับเป็นรถที่ต่อยอดนะมาจากคาริเบียนละนะครับคาริเบียนเนี่ยเป็นคานแข็งหน้าหลังนะครับขับแล้วจะดิบๆนะครับแต่ vitara เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรถปีกนกนะครับข้างหน้าเป็นข้างหลังก็เป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับแล้วก็เป็นสี่ part time นะครับแล้วก็ เป็นปีกนกข้างหน้าขับจะนุ่มนวลกว่าสบายกว่านะครับ นี่ก็คือภายใน vitara เดี๋ยวก่อนภายในอันนี้เป็น free lock นี่ครับคุณพิชัย
เป็น auto lock ครับ
เป็น auto lock auto lock นี่มันจะทำงานไงผมไม่เข้าผมไม่เคยใช้รุ่นนี้ผมใช้แต่มือบิด
ก็ เวลาเราจะใช้งานเราก็แค่เข้าระบบขับสี่มันก็จะล็อก auto เลย
ครับสี่ล็อก auto อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นคุณพิชัยจะเล่นเขาเรียกว่า
กรณี
สี่ low สามขาไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอย่างผมนี่เป็นรุ่นมือบิดสมมุติเพลาขาดข้าง
ยังเล่นได้
ผมเล่นสามขาได้
ยังเล่นสามขา
อย่างของคุณวิชัยต้องสี่ตลอด
ใช่ครับ
แล้วถ้าสู้พูดได้ง่ายทำไมผมเล่นสามขาเพราะว่าบางทีผมกลัวแตก <laughs> กลัว free lock แตกผมกลัวเพลาขาด
ครับ
ผมก็เลย free lock ข้างหนึ่งล็อกข้างหนึ่งก็เล่นแล้วสี่สี่ low สามขา อ่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่าโอเคนะครับเอา auto lock นี่ก็คือเข้าเข้า slow
ครับ
ถ้าทำงานบนนี้ได้ไหมสี่สี่ high
อ่าได้ครับ
สี่ high ก็เข้าเลย
คือทางก็เข้าเลย
อ่าครับครับครับ
คือมีกำลังมาหมุนล้อหน้าก็เข้าทันที
อ๋อครับครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในครับคุณพิชัยเชิญข้างนู้นครับ นี่คือภายในนะครับของ Suzuki vitara นะครับนี่ครับการเก็บงาน Suzuki vitara เนี่ยนะครับพูดตรงๆนะครับถ้าคุณซื้อเก็บได้นะเป็นรถที่บกแนะนำเลยซื้อเก็บนะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีเกียร์ธรรมดาไหมคุณพิชัย
มีครับ
เกียร์เกียร์ธรรมดานี่พูดถึงกับเกียร์ออโต้นี่ใครนิยมอะไรมากกว่าครับ
ในกลุ่มจะนิยมออโต้มากกว่าครับ
ครับไม่จุกไม่จุกจิกมากกว่าเหรอครับออโต้เวลาเก่าๆไปนานๆมันจะมีคอกแคกคอกแคกหลวมๆไหม
มีครับทุกคันเลยครับ
ครับ
ครับ
อืมอืม
แต่ถ้าซ่อมครั้งเดียวก็คือจบอยู่ได้อีกยาว
ครับ
ครับ
พวกอารมณ์อะไรทุกวันนี้ support มีเยอะ
มีเยอะครับหาได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไปมี
นะครับ อืมอืมอืมก็คล้ายๆกับคาริเบียน
ใช่
ที่ยังหาหาได้ง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ภายในนี่ห้าประตูเบาะแถวที่สามไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ครับแล้วก็เป็นกำมะหยี่บางคนไปวางหนังมีไหม
มีครับบางคนชอบเป็นหนัง
มี นะครับ นี่ครับระบบคันเกียร์ก็จะเป็นนี้ครับ D เกียร์สอง L ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีอะไรโอเวอร์ดง overdrive อะไรไหมครับ
มีโอเวอร์ไดครับ
มี overdrive กดไหม L นี่ L จริงๆไหมครับ L นี่หนึ่งหรือสองครับ
หนึ่งครับ
เบิ้ลไหม เช่นออโต้ผมเนี่ยผมเทียบสปอร์ตไรเดอร์ผมนะ L นะ พอลงเขานะ รอบถึงปึ๊ดสองเลย
อ๋อไม่ครับ
ไม่ล็อกหนึ่งเลยอ๋อโอเค
อยู่แค่นั้นครับ
แสดงว่า ล็อกล็อกดี เพราะว่าอย่างของสปอร์ตไรเดอร์ของผมอ่ะเวลา L ลงเขา ดี โฟร์ ดี อ่ะ สามจุดสอง อ่ะพอรอบถึงมันเหมือนกับเบิ้ลสองขึ้นมา มันค่อนข้างที่จะทำให้พุ่งเร็ว แล้วก็เป็นสี่เขาเรียกว่าสี่ part time นะครับสองหลังเป็นหลัก สอง เอช สี่ low นี่นะครับ ดันเกียร์แบบไม่ใช่ดันแบบปอปาเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ดันขึ้นนี่สองดันขึ้น อันนี้เลี้ยวมานี่ แล้วก็ผ่าน N คึกนี่นะครับ
ครับ
อ่า นี่ก็คือ vitara คอนโซลภายใน จริงๆ ถ้ารุ่นนี้นะ ปัจจุบันเขาเอามาทำจำหน่ายนะ ผมว่าต่อยอด Suzuki ได้ ทรงก็ยังสวยงามอยู่นะครับ คุณพิชัยครับเชิญทางนี้อีกที
ครับ
ปัจจุบันนี้ซื้อขายกันประมาณเท่าไหร่ฮะรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้มี ราคาเริ่มต้นก็ตั้งไม่ไม่ถึงแสน
เฮ
กับไป้
ย
ไม่ถึงแสนก็คือปีลึก
อ๋อปีลึกไม่ถึงแสนนี่ก็คุ้มกว่าเล่นซื้อ
ปีลึกตามสภาพ
คาริเบียนสิ
ก็ประมาณ
แล้วแต่คนชอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไป
แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบเพราะว่า
สาวกคาริเบียนอีก
อันนี้เขาจะเน้นนุ่มนวล
อ่า นุ่มนวล
ครับ
แล้วถ้าไปวางคานได้ไหมเอาเอาคานหลังมาเป็นคานหน้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ อืมอืมนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วถามจริงราคา
ราคาถ้าสวยๆก็ เดิมๆสวยๆก็ราคาเริ่มต้นที่ประมาณแสนห้า
โอ้โหผมก็ใช่แสนห้าแสนห้า
แสนห้าก็น่าจะสุดที่ไม่น่าเกินแสนแปดถ้าแบบสวยๆมือเดียวเลยนะครับแต่มันหายากมาก
ครับครับ คำว่าสวยๆก็คือสีเดิมไม่ชน
เดิมไม่ทนแล้วปีปีสูง
นะครับ ครับปีสูง
แล้วก็เป็นมือเดียว
มือเดียวนะครับ
อ่ะ
ของคุณวิชัยก็จับมาคราวนี้คิดว่าจะขายต่อไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายนะฮะก็ก็เอามาใช้นี่รู้สึกอะไรหายไปเนี่ย
ครับ อ่าสเกิร์ตข้างครับ
สเกิร์ตข้าง
ไปแตกที่ ตัวเพ่งที่ทะลุไปภูทับเบิก
ตัวเพ่ง อ่าทริปทริปเดียวกับผมเปล่าไม่เกี่ยวนะ
อ่ามาคนละทิศครับ
<laughs> อ๋อตัวเพ่งนั้นคือไปข้างบนต่อ
ใช่ไปข้างบน
ไปข้างบนต่อแล้วเป็นอูทางมันขึ้นได้เหรอที่จะไปต่อภูทับเบิกอ่ะ
ก็ พอดี จังหวะเขาเกตทางแล้ว
อ๋อถ้าไม่เกตก็วินอย่างเดียว
ใช่
นะครับกะว่าโอ้โหนี่กะว่าจะไปดึงวินลองวินเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะครับ Suzuki vitara นะครับนอกจากเครื่องนี้แล้วก็จะมีคนก็นิยมเป่า vitara ออกไปวาง สาม เอส แล้วมีอะไรครับถ้าดีเซลมีไหมคบกับดีเซลในกลุ่ม
ดีเซลก็จะมีตัวเป็นเครื่อง Mazda อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ สองพัน
ครับ
ครับ
อืม ก็ทำให้ได้แรงบิดอีกส่วนใหญ่อู่นี้นิยมกันไปที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมี ก็ที่เห็นเห็นหลักๆก็จะมี vitara ช็อป
vitara ช็อปนี่ป่ะฮะ
ครับ
นี่นะ vitara อ๋อนี่ก็เป็นอู่ด้วย
ใช่ครับเป็นอู่อู่ที่
เป็นอู่ด้วยเป็นช็อปด้วยเขาอยู่ที่ไหนครับนี้
อ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพนะครับอ่าแล้วคุณพิชัยอยู่สระบุรีก็ต้องมาซ่อมที่ที่นั่น
ที่ร้านซ่อม ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นี่คือ vitara บางคนผมเห็นมีชุดแต่ง roll bar เนี่ยไอ้สาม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 ประตู
ใช่
มันมีกาดมาตรงนี้นะแล้วมันก็กันมาตรงนี้ด้วยอันนั้นเป็นชุดสำเร็จของมันจากญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
เป็นของแต่งที่ ชาว suzuki จะนิยมมากแล้วหายากมาก
ครับครับ
หายากมากครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยากจะเล่นต่อยอดนะครับก็โอ้งี้ของน้องสาวบกนี่ไปต่อได้ไหมเนี่ยเครื่องหกสูบ
โอ้โหได้ครับบกได้สบายสบายครับ
อืม หกสูบแต่ดูมันอืดๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวบกต้องไปบำรุงมันก่อนครับ
เออมันทำไมอืดอืดขับแล้วรู้สึกมัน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 ไม่ค่อยเดินเลยคันลงคันเร่ง
ไปบำรุงมันก่อนครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวไปหลอกขอซื้อต่อน้องสาวแล้วเอามาสะสมนะครับ น่าจะ ต่อยอดได้นะครับนี่ก็ผมขอบคุณคุณพิชัยมากครับผม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น Suzuki Vitara นะครับรูปทรงจะค่อนข้างสวยนะครับคุณพิชัย เน้นนะครับเน้นที่จะใส่เขาเรียกว่าอาวุธหน้านะครับก็คือ diff lock ที่ยิงด้วยลมนะครับก็เรียกว่า air lock นะครับ เพื่ออะไรครับผมเรายิง air lock เนี่ยนะครับหน้าหลังเนี่ย เป็นการลดความบาดเจ็บยิ่งลดอายุเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเราไปกระแทกกระทันมันมากเราไม่รู้ว่าเหล็กมันจะล้าเหล็กมันจะฉีกขนาดไหนนะครับวันหนึ่งมันอาจจะฉีกขึ้นมาได้นะครับถ้ามี air lock หน้าหลังเรายิงหลังก่อนนะครับแล้วค่อยไปว่าหน้าที่หลังก็สามารถที่จะทำได้นะครับรูปทรงก็ กระทัดรัดอ่ะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปความเร็วทางทางดำเท่าไหร่ครับ
ความเร็วทางดำคันนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบวิ่งแบบสบายๆชิวๆประมาณ
ได้ครับแทบตายเลยครับร้อยสี่สิบกว่าจะขึ้นได้ถ้าวิ่งชิวๆก็อยู่ประมาณร้อยสิบ
ร้อยสิบก็คือกำลังดี
กำลังดีครับ
กำลังสวยนะครับเพราะร้อยสี่สิบมันก็โหลดภาระเกินไป
ใช่
หนักเกินไปนะครับเครื่องเครื่องพันหก อ่ะนี่ก็คือ Suzuki Vitara นะครับ
ลงหลุมเลยให้ล้อแขวนทะแยงคุณพิชัย เบาเบา หยอดมาโอเคพอ ไม่มีอะไรเลยเนาะ โอเคระบบฟรีอิสระเดินเบาเลยครับ มันไปอ่ะถอยมา
มีอย่างนี้ด้วย Take two
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมต้องติดต้องติด
เล่นไม่สมบทบาท
ดูดิ Take two
มาทางมาทางนี้มาทางนี้
ก็เฮียไม่บอกอะว่าให้ติด
ไม่ยอมจะให้ติด เบาๆครับถอยไปครับ จริงๆก็คือไปไม่ได้เดี๋ยวเฟืองมันทำงานหนัก เอาอีกทีนึงโชว์อีกทีนึงเล่นดูว่าไม่ไป ไม่ไป ฟรี ฟรีหมดเลย รถรุ่นนี้ไม่มีเทคโนโลยีเหมือนเหมือนอย่างนี้เลยเฟืองท้ายอิสระไม่มี limited ไม่มี traction control ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่อันนี้ไปใส่เพิ่ม air lock นะ ถ้าไม่ใส่เพิ่มวิธีการแก้ของเขาจะเหนื่อย ต้องถอยกระแทก มี air lock ครับ เอาเลยครับ เล่นอาวุธครับ ยิงหลังป่ะ ครับ ติด air lock หลังก็คือ diff lock นี่มีคู่หน้าอีกนะ ไม่งั้นจะไปป่าลำบากนะครับ อ่ะโอเคครับ
สนับสนุนโดยช่างอ้วน รับพ่นสี powder coat กันชน roll bar ล้อแม็ก บันไดข้าง ราคาพักพวกกัน ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง